เองเพราะสังเกตเนี่ยมันจะมีเครื่องเปรียบเทียบ
ครับ
เช่นนึกกับรู้สึกต่างกันอย่างไร
ครับ
มีสติกับหลงลืมสติเป็นอย่างไร
ครับ
เนี่ยเขามีแล้วสังเกตแต่ถ้าหากว่าเราไปคอยสังเกตเขาอีกมันเหมือนแมวไปจ้องกระปบหนู
อื ม ครับ
เอาคอยดูนะ
จะมาหรือยังนะครับ
คอยรู้นะอย่าเผลอนะ
ครับ
คอยทำนู่นนี่นั่นเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยไม่ใช่มันเป็นตัวจัดแจง
โอ้โฮ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวสังเกตหรอกแต่ถ้าสังเกตหรือหรือปาริหาริกับปัญญาเนี่ยปัญญาเป็นตัวบริหารงานเขาจะรู้ตัวนี้ต่างกับตัวนู้น เห็นไหมเนี่ยพอเสียงนกมา
อ๋อ
เขาก็รู้กับเสียงลมพัดเนี่ย
ครับ รู้ ก็รู้ สัมผัสกายก็รู้หูก็รู้
อ่า เห็นไหมมันคนละอารมณ์คนละทวารคนละวิญญาณ
ครับ
เนี่ยธรรมชาติมันบอกเรามันสอนเรามันรายงานให้รู้
แต่เราชอบไปบอกมันนะครับพระอาจารย์
เออทำไมต้องบอกมันล่ะ
นั่นสิครับ เราชอบบอกเฮ้ยนั่นเสียงนก
เพราะว่าเราฟังมาเราจำไว้แล้วก็มานึกบอกมันอีกที
ครับ
แต่ครูบาอาจารย์เขาไม่ได้บอกให้มานึกมาบอกอย่างนี้หรอก
ครับ
เขาบอกให้มารู้ตัวสภาวะมัน ความรู้สึกเป็นยังไง
ครับ
เนี่ยนะให้มาเจอเนี่ยเนี่ยนกมันร้องมันก็ได้ยิน
ครับ
เพราะประสาทหูมันยังดี
ใช่ ยังได้ยิน
เอาแต่ถ้าเราไปนึกบอกมันอ่ะมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับ
นะมันไปนึกบอกมันไปไปทางใจอีกอันหนึ่ง
ครับ ครับ พอเราได้ยินปุ๊บ
เนี่ย
เราไม่ได้ เราไม่ได้ให้มันบอก เราจะบอกมันไปเลยว่า เฮ้ย นั่นมันเสียงนกนะ แล้วนกอะไร
เออไอตอนนึกเป็นยังไงเอาลองดู
<chuckles>
มันไปอยู่ที่ใจ
โอ้โฮ ใช่ครับ
แต่เวลาได้ยินมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่เสียงมันอยู่ที่หู
ครับ
เนี่ยมันมีหูจากหูโสตวิญญาณ
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงนะ
ครับ
แล้วไม่ต้องไปบอกมันเราว่าเป็นนกอะไรได้ยินกับไอ้ความรู้สึกที่ได้ยินคือ โสตวิญญาณ
ครับ
ทางหู
ครับ
กับเสียงที่ได้ยินมีสองอย่างนี้เท่านั้นแหละ แต่ถ้าหากว่ามันเลยจากตัวนี้มันก็ไปนึกไปบอกไปทางลงทางใจทีหนึ่งเพราะทางใจเนี่ยมันสามารถรับได้พอเห็นก็ลงใจ
ครับ ครับ
พอได้ยินก็ลงใจ
ก็ลงใจ
เนี่ยมันจะไปอย่างนี้แต่ลงใจตัวเนี้ยมันไม่มีคำพูดก็ได้
ครับ
มันรู้ว่าเป็นนกนะ
อื
นกอะไรเนี่ยมันรู้ทางใจแล้วแต่ตอนที่มันได้ยินทีแรกอะได้ยินเสียงอะ
ม ครับ
มันไม่มีเสียงไม่มีนกอะไรหรอก มันได้ยินเสียงมันอยู่ทางนู้นอยู่ทางนี้อยู่ทางนั้น เสียงเล็กเสียงใหญ่เสียงสั้นเสียงยาว
ครับ
เสียงเสียงต่างกันนะบางอย่างก็ร้องไม่เหมือนกัน
ครับ
เนี่ย
พระอาจารย์ครับ ตรงนี้แบบว่ามันเร็วมากนะครับ ไอ้ตัวที่แบบพอเราได้ยินปุ๊บ แล้วเราจะบอกว่า <chuckles> เรารู้ มันจะบอกว่า พอได้ยินปุ๊บ มันบอกเป็นนกเลย
อันนี้เราเคยชินกับไอ้บัญญัติเหล่านี้
ครับ ครับ
แต่ทีนี้ให้เราเรียนรู้แบบนั้นแหละแต่ที่เราไม่ต้องไปนึกไปบอก
ครับ ครับ
เนี่ย
ไม่ต้องไปคอยบอกมันเสมอครับ
ไอ้ที่คอยบอกเนี่ยเราไม่ต้องบอกมันให้มันบอกเราบ้างความรู้สึกอะมันบอกเรา
ครับ โอ้โฮ
เห็นแล้วรู้สึกยังไง
ครับ
ได้ยินแล้วรู้สึกยังไง
ครับ
เนี่ยหรือว่าลมพัดมารู้สึกยังไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยธรรมชาติเขาสอนเรา เขารายงานให้รู้
อืม
แต่ถ้าเราคอยบอกกับเขาอย่างเงี้ยมันจะเหนื่อยนะมันต้องคอยกำกับการแสดงอยู่เรื่อย
ครับ
ต้องคอยนึกคอยบอกคอยย้ำคอยเตือนอยู่เรื่อยไม่มีทาง รู้จักกับเขาหรอกบอกไปจนตายก็ไม่รู้จักกัน
โหผมทำมานานมากครับพระอาจารย์
อ่ายิ่งทำมานานก็ยิ่ง
ติดตัวนั้น
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็เอาแค่นึกกับรู้สึกเนี่ยมันต่างกันอย่างไร
ติดตัวบอก ครับครับ
และถ้าอุปมาอย่างเหมือนหญ้าปากคอก
ครับ
วัวไฟอ่ะพอมันจะออกจากคอกปั๊บเนี่ยมันก็มุ่งไปหาหญ้าหาน้ำแล้วพอกลับมามันอิ่มแล้วก็เข้าคอกหญ้าปากคอกก็ไม่ได้กิน
ครับ อืมไม่เห็น
เนื่องนึกกับรู้สึกเนี่ยนะ
ครับ
เรามองเลยไปผู้ปฏิบัติไปไหนอ่ะ
ครับไปมองหญ้าข้างนอก
อ่าจะเอาเรื่องรู้สึกตัวจะรู้เป็นรูปเป็นนาม
อยากเห็น
แต่นึกกับรู้สึกเนี่ยไม่เอา
ครับ
เนี่ยหญ้าปากคอกอยู่ที่นึกกับรู้สึกเนี่ยผู้ปฏิบัติไม่เอา
ครับ
จะไปเอาเรื่องรูปเรื่องนาม เนี่ย
โอ้โหโดนมาแบบนั้นครับอาจารย์
อ่าแล้วมันก็เหมือนกับวัวไฟที่ออกจากคอกแล้วก็มุ่งมุ่งจะไปหา
ครับ ครับครับอยาก
หญ้าหาน้ำ
<chuckles>
เนี่ย กินอิ่มแล้วกลับมาเย็นเอา
เดินเนี่ยจะรู้เอ๊ะไหนนะรูปเดินไหนที่มันอยู่ตรงไหนอ่ะลองไปเดินดู
อ่า คือมันมีอยู่แล้วแต่เราไปหา
ครับครับ
ถ้าหาแสดงมันไม่มี
อ
แต่ถ้ามีไม่ต้องหา
ื ม
อย่างตอนนี้อาการท่าทางที่นั่งมีไหม
มีอยู่แล้วครับ
เออต้องหาไหม
ไม่ต้องครับ
เออเนี่ยมันมีไม่ต้องหาแต่ถ้าไปหาแสดงว่ามันไม่มี
ใช่ครับ ไม่มีครับครับ
ถ้าจะมีไม่ต้องหา
<chuckles>
มันมีอยู่แล้ว
อยาก
และไม่ได้อยู่ที่เรานึกบอก
ครับ
นึกบอกมากี่ปีมันก็ไม่ไปไหนหรอก
อืม ใช่ครับมันก็บอกอยู่อย่างนั้น
เออ เออ
ผมก็นั่งอยู่ผมก็บอกว่ารู้นะ
แต่ว่าไม่ใช่นึกก็ไม่ดีนะ
โอ้ครับพระอาจารย์
บางคนพอรู้ว่านึกเนี่ยไม่ดีแต่รู้สึกก็ดี มันจะปฏิเสธนึกไม่ดีไม่เอา
อืม โอ้โห
แต่ถ้ารู้สึกดีมันก็จะพยายามจะเอาแต่จริงๆแล้วมันไม่ไม่ใช่ดีหรือไม่ดีหรอก
ครับ
มันเป็นเรื่องของการศึกษาเรียนรู้นึกก็ให้รู้ว่านึกไง
โอ้สาธุครับ
รู้สึกก็